นี่ครับผมลำนี้นะครับ มาแต่งนะครับ
หลุดนะวะเฮ้ย ตกน้ำหลุด ผมก็สร้างลงน้ำ ใบมันเป็นตาลุ
เดี๋ยวครับผม มาขึ้นทางนี้นะครับ มาแต่งเรา ครับผม สนามเคลียร์ สวยครับสวย สวยครับสวยค่อยๆเลี้ยวพี่โส
ค่อยเลี้ยวยามมันสตัน
กลับค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวดูว่าอาการเป็นไง ซ้ายขวาเป็นไงแรงไหม
โอ้แห้งกันแล้ว
กดนิดนึงเลี้ยวเลยบ่ โอ้ต้องไอ ต้องค่อยๆเลี้ยวเนาะถ้าต้องไอ้ที่ไม่ครับ ตั้งค่านั่นไม่ ครับ
เสียวลงเสียวลงยากเว้ย
เอาลงก็มาทางนี่แหละ
ทางใดวะ เอาห้องไหนวะ
ทางขวาเราทางขวาเรา หมุนวนทางขวาลง
มันยังแห้งเลยด้วยมันมีแห้งต่างข่าวว่าเป็นเนี่ย
เพราะว่า มันต้องไอ้ทวนลมทวนลม
อะไรวะ <laughs> ลูกพี่ รีบตอนนี้พี่ที่เครื่องดึงหักเลี้ยวแห้งเนี่ยแวก
กดนิดเดียวมันจะเลี้ยวเลยบ่
นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่ ใส่ได้เว้ย เอา ไปเสียวลงไหนวะ
เดี๋ยวผมลงให้ก็ได้
พี่ว่า อันดับอันสักวันเว้ย
เดี๋ยวผมลงได้ ฮะ
ปิดอันกล่องสักวันแล้วลงเนี่ย ทานบริษัทได้ฟันใดได้ ครับตอนนี้กำลัง ทดสอบ เปลี่ยนมือโดย ช่างบ๊อบบี้ครับ อันไม่รู้อยู่ตรงไหนท้องฟ้าเนี่ย ลำ ครับ มาแล้วครับตอนนี้สวยๆครับสวยๆครับ สวยๆสวยมากครับสวยครับสวยสวยสวยครับโอ้ เยี่ยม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  สวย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 
เป็นไงครับผมได้นะ
มาสแตง
กำลังบินมา ถือว่าต้องมีกำลังเร่ง
ใบน่าจะขาด
กำลังเร่งนะครับ
ว่าเป็นใบ ไปเก็บมา ใบไม่รู้ไปเก็บมาจากไหน เห็นอยู่ในตู้ เสียวคือกันนี่เว้ย
โอเคครับผม ครับ
ว่าสิบ่ขึ้นเสียวคือกันเลย